ก็จริงลงไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเรื่องพูดสดๆเนี่ย แต่วันนี้เนี่ยคืออยากจะมาพูดมาตั้งนานแล้วเรื่องอีเวนต์ Roblox เห็นช่วงเมื่อคืนหรือประมาณเช้าเนี้ยสดๆเลย คือมันพูดยากเหมือนกันนะ ในเรื่อง Roblox The Hatch ถ้าใครรู้จักที่ผมอธิบายไว้ตอนช่วงประมาณสักไม่กี่วันก่อน หรือเมื่อวานนี้เนาะที่เห็นรายชื่อใน Roblox The Hatch ด้นสดเลยแล้วกันนะ เรื่องราวเนี้ยมันจะยากอยู่หน่อยหนึ่งมันคือประมาณว่าช่วงนี้มันมี drama เรื่องเกี่ยวกับ The Hatch และเรื่อง Developer ซึ่งมันจะพูดยังไงดีอะมันยากมากอะที่จะพูดในการอธิบายอะมีหลาย map อะออกจากอีเวนต์เยอะมากอยู่เหมือนกัน ก็มี2 map แรกเลยนะ เท่าที่เห็นก็น่าจะมี Piggy กับ Pressure ที่ออกจาก map เพราะว่าถอนตัว เนื่องจากว่าอีเวนต์มันมีปัญหาแน่ๆ ทางเทคนิค และอีกอย่างหนึ่งคืออีกโพสต์หนึ่งในล่าสุดของทาง RTC มีแบบ Doors 3008 Local Official Untitled Tag Game และ More have pulled out of the Hatch Event ซึ่งเท่าที่ดูมันรู้สึกน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะตอนนี้ และเรื่องปัญหาที่ 3 ก็คือ Teddy Teddy ถ้าใครรู้จัก Teddy ก็คือเจ้าของแมปที่มีชื่อว่าคอนโดถ้าใครรู้จักนะ มันเป็นแนวที่ไม่รู้จะพูดยังไงดีมันไม่ใช่ตามหลักของ Roblox เลยอะใช่ มัน situation ที่มีปัญหาเยอะมาก แล้วคนต้องการที่จะบอยคอตเรื่องอีเวนต์เรื่องนี้ เพราะว่าอีเวนต์เนี้ยรู้สึกว่าถ้าอีเวนต์เรื่องอีเวนต์ The Hatch รอบเนี้ยอาจจะเป็นอีเวนต์ที่แย่ที่สุดเลยก็ได้ เท่าที่ดูตลอดมาตั้งแต่ The Hunt ย้อนตั้งแต่ The Hunt เลยนะ The Hunt ก็โอเค The Classic ก็ไม่ได้แย่ แต่เวลาสั้นเกินไปอะเท่าที่ดูทั้งในตลอดทั้งอีเวนต์ที่ผ่านมาทั้งทุกอีเวนต์เลย ตั้งแต่ The Hunt The Classic The Game The Winter Spotlight หรือแม้แต่ The Hunt นี่ก็ repost ไป repost ในทาง X ไปเรื่องเกี่ยวกับ The Hatch เนาะเรื่อง The Hatch เนี่ยเห็นเลยล่าสุดเนี่ยในทาง RTC อะเรื่อง Piggy กับ Pressure ถอนตัวออกจาก map ส่วนอีก map ต่างๆก็คือ Doll 3008 Local Official Untitled Tag Game และอื่นๆ น่าจะออกทยอยออกกันทีละนิดทีละนิดแล้วล่ะ และทาง Flipcraft เองก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่ารู้สึก disappoint เกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์นี้ ผิดหวัง ผิดหวังที่เขาไม่เห็นด้วยกับอีเวนต์เรื่องนี้ ตั้งแต่ที่เห็นอยู่มาตลอดก่อนหน้านี้ มันก็ใกล้2สัปดาห์เข้าไปแล้วอะใกล้2สัปดาห์เข้าไปแล้วที่จะอีเวนต์จะมาเนี่ยวันที่18เนี่ยที่พี่อัดอยู่ตอนนี้เนี่ยแล้ว Teddy ก็ไม่ควรที่จะมาเห็นหลายคนที่ไม่ควรจะมาด้วยซ้ำเพราะว่าอยากให้แบนรอบที่2แบน twice เท่าที่ดูนะแบน twice แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่มันโอเคเลย เพราะว่า Teddy อะสร้าง map ในเชิงที่ไม่ควรจะเป็นก็คืออย่าง map คอนโดเนาะแล้ว Asimo เองก็ Asimo ถ้าใครรู้จักเนี่ย Asimo เป็นเจ้าของ map Jailbreak เขาก็ไม่เห็นด้วยที่เอา Teddy มาอยู่ในการเข้าร่วมอีเวนต์ The Hatch ทำให้หลายคนเนี่ยอยากให้บอยคอตกับอีเวนต์นี้ และมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ ก็เลยสุดท้ายก็ต้องนะ เอาออกจากอีเวนต์เลย Official เลยทันที มีอีกก็คือเขาก็รู้สึกนะว่า Teddy อะมันไม่คือคนที่จะอยู่ในอีเวนต์นี้ เอาตามตรงเลยอีเวนต์อะถ้าน่าสนใจก็โอเค ถ้าออกมาโอเค ฉันก็จะเล่นในอีเวนต์นี้ จะไลฟ์อีเวนต์นี้แน่นอน แล้วเรื่องประเด็นเนี้ย มันก็มีข้อมูลหลุดออกมาด้วยตามที่เห็นอยู่ ถ้าได้ดูอะมันมีกลิ่นออกมาแล้วนะ มันมีอีเวนต์ที่แย่ที่สุดแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น The Hunt มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะ โอ้โฮ เออ นั่นแหละ มันนะ เนี่ย อะ ดูให้ดีอะ ดูให้ชัดเจนอีกครั้ง เจอประเด็นเรื่องบอยคอตด้วยเช่นกัน และอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องบอยคอตเนี่ย เจอเยอะ ล่าสุดทำให้ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะดีที่สุดก็คือ Egg Hunt 2020 ก็ดูกันต่อไปว่ามันจะออกยังไงเนาะ ก็ต้องดูในด้านอีเวนต์นะ ว่าต่อไปมันจะออกมาในทางด้านไหน อาจจะออกมาด้านลบมากกว่า หรืออาจจะออกมาด้านบวก ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะเลื่อนแล้วก็แก้ไขยังไง ระยะเวลากับอีเวนต์นี้มันทำให้เรารู้เลยว่าออกมาแย่แน่ๆ หรืออาจจะดีนิดหน่อยก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าลืมฝากขอไลค์ ขอติดตาม แล้วก็กระดิ่งกันด้วยนะ อันนี้มาคุยสดๆเลย จะได้รู้เลยนะว่า เออ ยังไง เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมต้องทำคลิป Hold My Hand ต่อ ทำคลิป Jet2 Holiday ต่อ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย